กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel เมื่อเพื่อนๆชมคลิปแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เราไม่ทิ้งกัน จุดคอม คนไม่ผ่านเกณฑ์โอดหนัก โดนปัดเป็นเกษตรกร ฐานข้อมูลมั่ว ดับเบิลยู ดับเบิลยู เราไม่ทิ้งกัน จุดคอม พบคนไม่ผ่านเป็นจำนวนมาก บอกเป็นนักศึกษา เกษตรกร บางคนอายุในวัยทำงาน แต่เรียนมหาวิทยาลัยเปิดเพื่ออาวุธ ก็ไม่ได้รับสิทธิ์เช่นกัน วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดับเบิลยู ดับเบิลยู เราไม่ทิ้งกัน จุดคอม เริ่มทยอยประกาศผลสำหรับคนที่ก่อนหน้านี้ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมาก ซึ่งปรากฏว่ามีจำนวนหนึ่งที่ไม่ผ่านเกณฑ์ พร้อมกับมีการชี้แจงเหตุผล ทั้งนี้ในทวิต ในทวิตเตอร์ แฮชแท็ก เราไม่ทิ้งกัน ได้มีคนที่ออกมาโพสต์ข้อความที่แจ้งผลว่า ไม่ได้รับสิทธิ์ เราไม่ทิ้งกัน เป็นจำนวนมาก โดยหลายคนเป็นเด็กจบใหม่ เพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน ก็จะถูกปัดไปเป็นว่าเป็นนักศึกษา ทำให้ไม่ได้รับเงินชดเชย นอกจากนี้ยังมีหลายคนที่ประกอบอาชีพค้าขายมานาน เช่น รับจ้างขับรถ ทำอาชีพก่อสร้าง แต่กลายเป็นว่าฐานข้อมูลบ่งชี้ว่าเป็นเกษตรกร ทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์ นอกจากนี้ยังมีบางคนที่ทำงานเปิดร้านขายของในตลาด แต่ผลปรากฏว่าไม่ได้รับเงิน ห้าพัน เนื่องจากทางรัฐบาลมองว่าเป็นผู้ประกอบการไม่ใช่ลูกจ้างอีกด้วย ทั้งนี้หลายคนมองว่าฐานข้อมูลที่รัฐบาลมีเป็นฐานข้อมูลเก่าซึ่งไม่เหมาะสมกับปัจจุบัน มีหลายๆท่านนะคะ แสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้นะคะ งงมากค่ะ บอกว่าเป็นเกษตรกร พ่อหนูไม่ใช่เกษตร พ่อทำงานรับจ้างขับรถ และก็ไม่ได้ทำงานเป็นเดือนแล้ว ไม่ได้ออกไปไหน ไม่มีรายได้ เดือดร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ปิดจังหวัดแล้ว ห้ามคนเข้าออก ทำไมไม่ได้รับ ห้าพัน เราไม่ทิ้งกันนะคะ อีกคนนึงนะคะ แม่เราค่ะเป็นแม่ค้า ค้าขายมาเกือบสิบปี แต่ถูกปฏิเสธ แถมยังเปลี่ยนอาชีพให้ด้วยนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่บ้านขายของทั้งบ้าน รัฐบาลสั่งปิดตลาด ไม่ให้ขายของ แล้วออกมาบอกไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากเป็นเกษตรกร เอ แอล นี่ไปหาข้อมูลมาจากไหนมา มั่วมากๆ เข้าไปดูวันนี้แล้วสถานะขึ้นแบบนี้ขอโทษนะคะ เพิ่งไปทำงานได้เก้าวัน เงินเดือนยังไม่เคยได้รับสักเดือน ประกันสังคมยังไม่ทันส่งเลย แล้วมาบอกว่าเรามีประกันสังคม แบบนี้มันเกินไปหน่อย ระบบตรวจสอบแบบไหนอยากรู้จริงๆ แล้วทำไมน้องนักศึกษาพาร์ทไทม์ที่ร้านเราได้ตั้งแต่วันที่เก้าแล้ว เราไม่ทิ้งกัน นะคะ อันนี้ก็เป็น คอมเมนต์จากคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ซึ่ง เอ แอล นะคะ ตรวจสอบนะคะ ไม่ตรงนะคะ ให้ฐานข้อมูลที่แบบ มั่วมากๆ ก็แม่เพชรเคยพูดตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าการใช้ระบบ เอ แอล วัดเนี่ย คุณคิดคิดยังไงว่าจะ เอ แอล มันจะให้ความยุติธรรมกับคนนะ เพราะว่า เอ แอล มันเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์หรือเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็แบบมั่วน่ะ มันมั่วน่ะ เห็นไหม คนเขาก็เสียสิทธิ์ไปตั้งหลายคนนะคะ ฟังคอมเมนต์จาก คนที่วิจารณ์โพสต์นี้นะคะ คุณสาวรักษ์บอกว่า ถ้าแจกก็แจกเถอะ แจกให้ทั่วทุกอาชีพ อะไรก็เดือดร้อนหมดนะคะ ควรแจกให้ครบเพราะมันก็เดือดร้อนทุกคน ถ้าไม่แจกก็ไม่ควรแจกเลย ยิ่งทำให้คนที่เขาไม่ได้เครียดหนักเข้าไปอีก แล้วเขาจะให้ความร่วมมือกับรัฐหรือ คนค้าขายคนที่ลำบากจริงๆเสือกไม่ได้ แจกแต่คนมีเงิน เห็นหลายรายแล้วที่ได้เงินก็ไปกิน ก็มีกินไม่ทำงานอะไรล่อนเร่ไปมา ส่วนตัวเราก้มหน้าขายของกับยอดที่มันดิ่งลงเหวเรื่อยๆ นะคะ เราค้าขายแต่บอกว่าเราไม่เข้าข่ายรับเงินเยียวยา ห้าพัน ทั้งๆที่เราขายของไม่ได้เลย อันนี้ก็เป็นความรู้สึกเพียงส่วนน้อยนะคะเนี่ย เพียงส่วนน้อยนะคะ ซึ่งคนไม่ได้นี่เยอะมากนะคะ อ่า มัน มัน มันไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ปัดเขาทิ้งอ่ะ ปัดเขาเสียสิทธิ์เป็น สองแสน สามแสน คนเนี่ย ซึ่งเขาเดือดร้อนหมดนะคะ เพชรพูดแล้วนะว่าระบบ เอ แอล มันเป็นแบบนี้ แต่ไม่รู้อ่ะ ในความรู้สึกของแม่เพชรคือรัฐบาลไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหา เหมือนหลอกประชาชนไปวันๆ เหมือนหลอกประชาชนไปวันๆ เดี๋ยวจะให้นู่นได้นี่ ให้นั่นคนก็แห่ตามหมดค่าเน็ตไปตั้งเท่าไหร่แล้ว กว่าจะได้เงิน ห้าพัน เนี่ยหมดค่าเน็ตไปตั้งเท่าไหร่ ตามฟังข่าวเนี่ย ข่าวก็ว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงไปรายวันนะคะ วันหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง วันหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง วันหนึ่งพูดอย่างหนึ่งนะคะ เขาไม่ได้มีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาจริงๆเลยนะคะ เอ่อ ถ้าเขามีความ จริงใจที่จะแก้ปัญหาจริงๆนะคะ มันไม่ควรจะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ อ่า ควรที่จะได้รับการเยียวยาทุกคน ทุกคนลำบากหมดจากมาตรการของรัฐเองนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ อยากให้แจกให้ทั่วถึงทุกคนนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ